ต้องปรับใส่ให้มันเป็นจังซี่นะ ว่าเฮาอยู่ในโลกเฮาอยู่นำคน เออ และ แต่กี้พุทธวจนะเขาก็ว่าเฮาคือกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ฟังเบิ่งดีๆแหน่ไปหยังบาดนี้คือเข้ามาหลายแท้
ครับ
อ้าวมันเป็นประสบการณ์เด้นั่นน่ะบาดนี้ เออเพิ่นบ่หนีออกจากตัวนี้เด้ล่ะ
ครับ มีหลักแล้วปฏิบัติเอา
แม่น
เห็นแล้วก็สิได้พิ พิสูจน์เจ้าของว่า อ๋อ แนวใดมัน
อืม
แม่นบ่แม่น
แล้ว พอเฮาอธิบายนั่นน่ะ เอาความที่เจ้าของเป็นเองออกมาจากอานาปานสติแบบสั่นแบบนี้โยกแบบนี้เป็นแบบนี้เห็นแบบนี้ เออ นั่นคือเฮาเอาหลักการซื่อๆส่วนประสบการณ์ที่ความรู้จริง
ครับ
มันอยู่ในประสบการณ์ที่ เออแต่ว่าเถียงกันเรื่องละนั่นทีเลย จูงแขนขึ้นภูเขามึงอย่าย้านแม้ว่า
ครับ
แต่ว่าละนั่นละคิดเด้นั่นตัวนั้นมึงสิว่าธรรมดาบ่ซั่นแล้ว
ครับ
แต่มึงคิดมึงก็ย้านทันทีโลดแล้ว
<chuckles>
กล้าก็เกิดกลัวก็เกิดนั่นอารมณ์มันเกิด
ครับ
จังซั่นแหละจังว่า พวกเฮาทำความเห็นให้ตรงเถอะ ตรงตามคำสอนเพิ่นโลด
ครับ
เพิ่นก็ยังบอกว่าให้เฮาทรงอารมณ์มันเป็นกุศลไว้ซะ แน่คือจังเฮาค่อยๆคัดเคลียร์ออกนี่ล่ะเขาซักจูงไปไสก็บ่ไปแนวจังซั่น ไปขอนั่นไปขอนี่บ่เฮานั่นนั่นบ่ต้องเกรงใจ
อืม
จิตมันชิน
อ้อ แม่นเดะครับอาจารย์
ชินเด้
คือจั่ง คือจั่งหมู่เพิ่น หมู่ผมนี่มี
อืม
มีแฟนเป็นคนกาฬสินธุ์
อืม
อยู่แถวแถววัดหลวงพ่อศิลาจั่งซี้นะ
เออ
บัดหมู่อยู่ชลบุรี พัทยาเนี่ย อยากได้เหรียญเพิ่น
อยากไปสิพาไปชวนไป
เออ อยากได้เหรียญมัน ผมคือบ่อยากได้ แต่ผมอยากได้หลักคำสอนเพิ่นเพิ่นก็บอกเดะ
อืม บอกเรื่องบอกนะ
ครับ เพิ่นก็บอกว่า เออ มันบ่มีหยังเดะ วัตถุจั่งซี้มัน มันอยู่ที่ พุทโธนี่ล่ะ
คนบ่ได้เอาเนื้อในเด้
ครับ
คนเอาสะเก็ดนอกๆซึ่งบ่แม่น นั่นในพุทธศาสนารู้ซ้ำไป คนไปสนตัวพุทธ
ครับ
ตัวสอนเพิ่นก็สอนอยู่เด้ล่ะ
อา ๆ บ่เอา บ่เอาของเพิ่นมา
บ่เอา
เพิ่นก็บอกอยู่เดะ อย่าว่างมงายทางนี้เดะ
เพิ่นบอกเพิ่นยังเพิ่นสิบ่บอก
ครับ แต่คนเนี่ย อยากไปได้ เออ นะครับ โอ้ มันแม่นอยู่ครับ
ตัวเพิ่นเอง ก็สิบ่ทันรู้ว่าเขาสร้างกระแสเพื่อขายเพิ่น
ครับ ๆ ๆ
ตัวเพิ่นเองคนซื่อเนาะ พวกผู้เฒ่าจังซั่นก็ซื่ออยู่แล้วจะไปรู้จักหยังนำอันจังซี่ แม่นบ่ล่ะบ่เบิ่งอยู่แล้วล่ะโทรศัพท์นั่น พวกสร้างกระแสขายของเขาขายของเขาเว้ย
ครับ ๆ
เออตัวเพิ่นเองจริงๆเพิ่นก็สอนภาวนาพี่
ครับ
นั่นแหละจังว่าบาดนี้พวกสร้างกระแสก็สร้างเขาได้เงิน
ครับ แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ มันเป็นธุรกิจที่
เป็นธุรกิจ
อืม
เพื่อเอาผู้เฒ่าไปขายเด้มัน
อยู่ในในไลน์เพิ่นว่า
ครับ
อั่น ไผกดมา คุณโชคดีคุณได้รับเหรียญ บาดนี้
เพิ่นว่าซ้ำบ่บู้แล้วตัวจริงอะน่ะ
รับเหรียญแล้วบาดนี้ร้อยสามสิบเก้าบาท
ตัวจริงเพิ่นเพิ่นบ่รู้ดอกครับขอนั่งขัดสมาธิแล้ว
อืม
กำไร
ครับ
นั่งโลดนั่ง
นะ
อาจารย์
โลด
กำไรร้อยสามสิบเก้า
อืม
ก็เสียไปแล้วบัดนี้
ตัวเพิ่นเองอะน่ะบ่รู้ซ้ำนั่นน่ะ
บ่รู้ครับ
จ้ะมีแต่ลูกศิษย์เพิ่นเด้อเฮ็ด
ผู้อื่นพูนเอาขึ้นมาเขียนปะหน้าจอไว้จังซั่นแล้ว
คือจั่งอ่าลูกศิษย์หลวงพ่อเยื่อนเยื่อนเพิ่นก็บ่มักแนวนี้
อืม
บ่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 เหรียญเหลือนี่บ่เอาเอาแนวคำสอนคือจั่งพระอาจารย์นี่แหละครับ
เออบ่เอาอยู่แล้ว อืม
ยิ่งพระอาจารย์สุชาติแฮ่งแฮ่งคักมันบ่แม่นหน้าที่ของสงฆ์มันสิ <laughs> มันบ่แม่นแนวฮ้วยมันคือพระอาจารย์หลวงพ่อมานพแท้
<laughs>
<laughs> แนวเดียวกันนะครับมันแนวเพิ่นคำสอนแนวปฏิบัติของให้เฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นว่าไปงมงายไปเชื่อวัตถุเชื่อหยัง
แม่น แม่นจังซั่นแหละมันก็บอกวิธีเลี้ยงถ้าเป็นได้เหรียญรูปเหมือนพระพุทธเจ้าก็ขอให้เป็นพุทธานุสติถ้าได้รูปเหรียญพระสงฆ์ก็ขอให้เป็นสังฆานุสติเด้อ
ครับ
เออบ่แม่นเอาไปงมงายว่าเพิ่นสิป้องกันเฮาได้บ่แม่นว่าขอบารมีขอห้อยขอแขนขอบ่ได้ดอกมันต้องเฮ็ดเอาเอง
ครับ
มันก็บอกอยู่ถ้าสิกินเหล้าหรือว่าสิเฮ็ดหยังซั่วๆน่ะกำเบิ่งพระแหน่
ครับ
เออโอ้เลิกตัวดอก
ครับ
บ่แม่นเอาเพิ่นไปป้องกันปืนกันมีดเด้ว่ะมันกันบ่ได้ดอกตัวเพิ่นเองก็ป้องกันบ่ได้ดอก <laughs> เอาคำสอนพี่
ครับ ครับ
เออ
อยู่อยู่อยู่นี่ของพระอาจารย์ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
บ่ใส่ทั้งไฟทั้งสองนั่นแหละ
ทั้งไฟทั้งอ๋อทั้งสองร่วมกัน
อืม เวลาอันไฟตัวนั้นดับตัวนี้มันก็
อ๋อ
สำรองให้เขามาเฮ็ดให้ดอก
ครับร่มรื่นดีนะครับอาจารย์ร่มเย็น
<laughs> เออ
เห็นสีเขียวๆนี่ตรงโอ้ครับ
เย็นดีสดชื่นดีอยู่ดอก
ครับปลื้มปิติอยู่ครับมาบ้านนี่โอ๊ยบ่มาหาอาจารย์ได้แล้วผมมาทุกเทื่อผมก็ต้องมานะผมต้องหาทางมานะแต่ก่อนมาก็ต้องชวนแม่มานำ
เออ เออ
<laughs> ชวนน้องอยู่ <laughs> นอนบ่ตื่น
ให้เขาเขาเห็นติดตาติดใจไว้แน่เวลาไปเห็นอยู่หม่องอื่นมันคือบ่คือหลวงพ่อมานพนอ
ครับ
พอได้ว่าไปอยู่เด้
ครับ
จังซั่นแหละก็คือบวชคือกันนั่นแหละบ่ได้มีพิธีหยังแต่เจ้าอยากบวชเจ้าต้องขันคำขอบวชให้มันได้ซะก่อน
ครับ
เออเออบ่ต้องมาคิดยากนำพิธีบ่ต้องคิดยากนำเงินนำทองดอกมันบ่อื่นผู้แย่งเป็นเจ้าภาพดอก
ครับ
<laughs> จังซั่นล่ะแต่สิให้ไปเฮ็ดพิธีแบบพวกเจ้าเข้าใจว่าแต่พวกเจ้าเฮ็ดแบบพราหมณ์น่ะบ่เอาบ่ให้เฮ็ด
เห็นอยู่ครับว่าเวลาตอนพระอาจารย์บวชเขาไปอ่าโบสถ์อยู่วัดแสนสว่าง
วัดแสนสว่าง
วัดแสนสว่างผมเบิ่งไลไอ้ติดตามอยู่ครับถ้าผมว่างผมก็สิเบิ่งพระอาจารย์นี่ล่ะเบิ่งพระอาจารย์สุชาติแหน่เบิ่งพระอาจารย์อ๋อไปเฮ็ดอยู่นี่ก็มาอันนี้
อืม
อ่า คืออันพระอาจารย์บอกว่า โอ้ มีคนมาขอไปอยู่วัดนั้นวัดนี้
เออ
เอาไปมานี่แม่นคำพระอาจารย์สิเอาไป <chuckles> เอาไปใช้แม่นอยู่ครับ
เอาไปใส่ บ่ให้
ครับ
เออถามเขาเบิ่งดูเขาสิไปบ่โลดเด้โอ้มีผู้ใดไปดอก
อืม ครับ
เขามาบวชมาตรงต่อพระวินัยต่อธรรมผีเขาบ่ได้มาว่าสิมาหาแนวนั้น
ครับ ได้ ได้รับพระวินัยแล้วก็ไปปฏิบัติกลับมา
อืม ปฏิบัติบัดนี้ออกพรรษามากะผู้ที่สมควรไปธุดงค์ไป
ครับ
เออบ่ให้ขี่รถเด้ย่างเด้ย่างแต่เดี๋ยวนี้แหละ
ครับ
ย่างแต่ผิด
ครับ
ถ้าบ่ย่างอย่าไปมันสิได้อารมณ์เจ็บปวดแข้งขาแนวใดหนักขาแนวใดบ่หิวร้อนแนวใดบ่
ครับ
เออมันสิขึ้นเข้ามากูมาเกิดเฮ็ดหยังมันถามเจ้าของเบิ่งแน่ <laughs> ทางสั้นนะ
ครับ
<laughs>
รู้แล้วนะ บ่อยากมาอีกแล้วว่าซั้น
นั่นแหละหลายอย่างที่เขาพากันไป
ครับ
เก่งอยู่ไปฮอดหนองคายไปฮอดพูนโค้งลงทางอุดมอุดรไปสุดกระบี่แล้วย่างขึ้นมาบัดนี้
ครับ
นั่นล่ะเก่งอยู่ดอกตัวรอดได้อยู่
ไปก็สิได้ ได้ไปปฏิบัติ ได้พ้อ พ้อนู่นพ้อนี่
หลายอย่างในประสบการณ์เขาเวลาย่านสู้เฮ็ดจังใดสู้นึกถึงไผนึกถึงหลวงพ่อแล้วนึกถึงหาแม่มึงบ่โดดเด้
อื
<laughs> ลมหายใจสูบ่มีบ่โดด
ม ครับ
ถ้าสูนึกถึงหลวงพ่อสูยังมีตัวตนอยู่แต่สูนึกถึงลมนั่นมันจังบ่มีหั่นดอกมันก็จื้อไปล่ะ
เวลาคิดถึงพ่อเนี่ย แสดงว่ายังมีสติอยู่
ยังมีอยู่
ถ้าถ้าไป ไปลมแล้วเนี่ย โอเค รอด
รอดจังว่าจับลมอย่างเดียวจะไปนึกถึงอย่างอื่นมันมีผู้ใดศักดิ์สิทธิ์ดอกนั่นดอก
ครับ
ตัวเองต่างหากศักดิ์สิทธิ์นั่นดอกแล้วถ้าเฮาอยู่กับลมหายใจแล้วกล้าก็บ่มีกลัวก็บ่มี
ครับ
มันก็เบิดความคิดปรุงแต่งความย้านมันจะเกิดมันมาจากไสมันเกิดมาจากคิดนั่นดอก
ครับ
เออนึกถึงหลวงพ่อมันก็คิดอยากให้หลวงพ่อไปป้องกันให้ตีกูนอนอยู่พี่ก็แล้ว <laughs> เออเรื่องสั้นน่ะ
นี่ข้อเท็จจริงนะครับ ข้อเท็จจริง
เฮาความจริงเว้าโลดเนาะ
ครับ
มันสั้นแล้วบ่ให้ไปงมงายในปาฏิหงติหารนั่นนั่นนี่นี่มันบ่มี
ครับ
เออนี่ระงับดับความคิดเจ้าของได้เออผู้ใดสิตายมาสิมานึกถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็สิตายคือกันสูคือบ่ตายไปเลยให้จากตัณหาคือลมหายใจนั่นดอกก็ไปหันล้นแล้วนั่นแหละจังว่าเขามีข้อยึดข้อหลักอันนั้นอันนี้เกิดหยังขึ้นเห็นหยังแปลกประหลาดมาสูไปจะไปคิดหาว่ามันเกิดขึ้นจากหยังแม่นดอกคิดเข้าลมหายใจปั๊บทันทีโลดนั่นแหละนั่นแหละวิธีที่หยุดตัณหาได้แท้นะเออมันเป็นตัณหาเด้นะมันหยังน้อผีบ่นั่นบ่นี่บ่อยู่หั่นดอกประสบการณ์เขาก็สอนเขาเองดอกเพราะนึกถึงอันนั้นอันนี้อันอื่นอันนอกจากตนนี่หลวงพ่อด่าโลด
อยู่ อยู่รูดังนั่นเด้
<laughs> ดังโลดเด้โลดแล้ว
<laughs>
ผีมันสิมาหลอกแม่งได้บ่โลดแล้ว
ครับ
<laughs> สูหันหลอกสูโลดแล้ว
ครับ
จังว่างู งูเด้งูอีหลีเด้ซั่นงูบ่งูก็สร้าง ถ้าสูบ่คิดอิหยังเลยมันก็เฮ็ดหยังสูบ่ได้ดอกสูคือบ่มั่นใจตัวนี้ในตัวเองดอก เออ ก็คือยังเว้า ยกนิทานเรื่องนั้นเรื่องนี้คือพระพุทธเจ้าเฮาเห็นบ่พญามารเฮ็ดหยังเพิ่นได้บ่
ครับ
เออมันเป็นมารความคิดซื่อๆเด้นั่นซั่นดอก
อือฮึ
เออเฮาก็ยกไปยกมาโอ้มันแม่นความเพิ่นเด้ เออนั่นแหละ นั่นว่า ให้มีตนเป็นประทีปให้พึ่งตนเองพึ่งตนและพึ่งธรรมก็หมายถึงความจริงในตัวเองนี่แหละ จะไปพึ่งสิ่งอื่น
ครับ
เน้นเอาตัวนี้ ผู้เขาฮู้จักแล้วเขาก็ฮู้จักบัดนี้ โอ้งูอีหลีมันก็บ่เฮ็ดหยังเด้ล่ะอยู่ในลมหายใจได้องค์แห่งสมาบัติแห่งฌานมัน รักษาเจ้าของเองก็ยังว่า ก็นั่นตัวผู้เขาซอยภาวนาดีว่ะ <laughs> สั่นแล้ว
โอ้มันมันกว่าที่กว่าที่รู้จักกว่าที่นั่นมันก็ต้อง
ต้องผ่านประสบการณ์เด้
ผ่าน ผ่านครับผ่าน
เฮาอ่านเฮาก็คิดคาดคะเนเอาแน่มันหยุดคิดบ่เป็นมันมีแต่สร้างต่อตัณหาไปเรื่อยเด้
ครับ
หาหม้องจบบ่เป็น เออ สองสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเน้นเอาไว้ในสั้นสุดแล้วในทางความรู้ สังคตะมันแปลว่าความคิดนึกปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดเพราะสังคตธรรมนั่นเองเพิ่นบอก
ครับ
อสังคตะแปลว่าไม่คิดนึกปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่เห็นอยู่รู้อยู่
อืม
เนี่ยมันจบอยู่แค่นี้เฮ็ดจังไดมันสิจบลมก็จังว่า นี่เอาหม้องนี้เลยละทั้งรู้และบ่รู้นั่นท่านบอก
ครับ
เออผิดก็บ่มีถูกก็บ่มี บุญก็บ่มีบาปก็บ่มีดอกมันอยู่ในหันแล้วมันว่างมันบ่มีซื่อ
ครับ
เออ แหละ
เฉยว่างแล้วครับเย็นโลดแหล้วครับ
เออ ผู้เขาสัมผัสได้แล้วเขาก็ฮู้จักดอกบาดนี้
ครับ
เออ เฮา เที่ยวไปไกลๆมา แปดเก้า ปีนี่ บัดสิมาพ้อก็พ้อในหูดังเนาะเขายังเว้ากันอยู่
ครับ มันแม่นเลยครับว่าวันวันเวลาฟังว่าหยังก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าบ่กลับบ้านบ่มาหาพระอาจารย์นี่ส่ำมาบ่ถึงเลยพระอาจารย์ มันคล้ายๆว่าฟังอยู่เฮ็ดอยู่เห็นอยู่
<laughs> อืม
แต่มันมีมันมีน้องสาวครับเพิ่นไปอยู่เอ่อตอนนั้นเพิ่นไป อ่าปฏิบัติกับหลวงพ่อเยือนนะครับอยู่สุรินทร์เพิ่นก็บอกว่า
อืม
เวลาไปหาครูบาอาจารย์พระอรหันต์นี่ไปขอบุญบารมีให้เพิ่นคุ้มครองเด้อผมก็กราบพระอาจารย์ว่าแต่รถแล้วครับ
เออ
มันมัน เพิ่นสิดลจิตดลใจดอก ดลจิตดลใจเอาไปฟังไปฟังเบิ่ง
อืม
มันพระอาจารย์บ่มีหยังแล้วอยู่ในหูดัง <laughs> มันก็คือลมเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืม นั่นแหละ
อืม
อืมผู้ใดจะพบความว่างจริงๆที่ในลมนั่นแหละ นิพพานมันบ่แม่นของอยู่ไกลกว่าเอื้อมดอก นิพพานแปลว่าดับแปลว่าเย็นดับตัวใดก็ดับความคิดนั่นเอง
ครับ
เออ หยุดคิดนึกปรุงแต่งในสิ่งที่ตาก็เห็นอยู่หูก็ได้ยินอยู่จมูกก็ได้กลิ่นอยู่นี่เด้มันอยู่หม้องนี้นึงเด้
ครับ
เออตาเห็นก็บ่คิดหยังหูได้ยินก็บ่ได้คิดหยังเรื่องราวต่างๆบ่ได้คิดหยัง
บ่หนักจ้อยเนาะพระอาจารย์เนาะ
แน่
ว่าง
แต่เฮาคิดนึกปรุงแต่งอารมณ์เกิด พอใจกับไม่พอใจเกิดโลดบัดนี้
ครับ
นี่แหละจังว่าเห็นปั๊บสั่งปั๊บก็มีเห็นปั๊บมักปั๊บก็มีมันเกิดจากหยังเอามันคิดสำเร็จไปแล้วเด้นั่นนะ เออแต่คนนั้นมีสติอยู่กับลมหายใจตัวเองมาเข้ามาเข้าความคิดซาลงซาลงมันก็เห็นกระทันมันทันทั่วของเรา
ครับ
นี่คำเว้ามันง่ายอยู่แต่ว่าเฮ็ดอีหลีนั่นที่บัดนี้ เออ แล้วจึงบอกว่า คนที่ไปได้อรรถรสรสแห่งธรรมสนะรสทั้งปวงรสอันนี้มันเอาให้กันบ่ได้ผู้นั้นต้องไปสัมผัสกระทบเอาเอง
ครับ
อืม บ่ต้องไปพึ่งหยังดอกพึ่งลมหายใจโลด หยังก็ดี เออ นึกถึงเพิ่นก็เป็นสติอันหนึ่งเพื่อให้เกิดระลึกนึกถึง
ครับ
ความเป็นจริงกับเพิ่นก็ยังสอนอยู่บอก ตนเป็นที่พึ่งของตนคือเก่า
ครับ
พุทธานุสติ หรือธรรมานุสตินึกถึงแล้วก็เกิดข้อวัตรปฏิบัติเพื่อให้เห็นความจริงนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึงข้อปฏิบัติที่เพิ่นพาเฮ็ดแน่สังฆานุสติเจ้าของ
ครับ ครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นี่ตัวเองนี่ ตัวเองนี่สังฆานุสติ
ครับ
หางเทื่อก็ถามสุภากันยกมือไหว้ตัวเองได้หรือยังวะสุไปหาแตะพึ่งสิ่งอื่นหลาย สุจักบ่สังฆานุสติคือหยังคือสูนั่นเด้อ <laughs> เดี๋ยวคำว่าพึ่งตนพึ่งธรรมก็พึ่งตนเองนั่นแหละ ธรรมก็คือความจริงดอก เอออันนั้นหลอกลวงเบิดเด้อสุไปขอนั่นขอนี่ เออ แล้วก็เถียงก็ดอกอันเรื่องอันตอนนั้น หมาฝรั่งหมาใหญ่พวก
ครับ
พันธุ์ใดแน่ล่ะ หาโตแลนหุ่มใส่เพิ่น เออนาลาเบิดซ่าเบิดเพิ่นว่า
อือฮึ
ก็ซ่าตัวมันคิดว่า
อือฮึ
มันคิดแบบใด คิดถึงหลวงพ่อซั่น
อือฮึ
เออคิดถึงหลวงพ่อเราเป็นไงกูไปช่วยไหมวะเออพระพุ่นมาตาพุ่น
ครับ
ลพบุรี
ครับ
แต่หมามันหยุดจริงๆนะเพิ่นว่าเด้
อือฮึ
กูไม่ได้มีฤทธิ์เด้ว่ามันหยุดเพราะมึงหยุดดอก <laughs> เออนั่นแหละ
หยุดย้านหยุดคิดเนาะครับเนาะ
มันยากหลายมัน ความคิดมันนิ่ง มันเกิดพลังงานเอง มันหยุดเองห่างว่างหนึ่งบ่กัด
ครับ
แต่กัดก็ยันมุนตายคนแล้วหมาหาโตนี่ตัวหมากับ พันกัดคนตายซ้ำบัด หมาตัวเตี้ยๆใหญ่ๆนั่นแหม <laughs> เออ คิดถึงอาจารย์ก็เป็นแค่สังฆานุสติเออ นั่นแหละมันเป็นฌานอันหนึ่งองค์ฌานหรือสมาบัติมันออกแผ่ออกไปเองดอก
ครับ
ก็คือพึ่งตนเองได้นั่นบ่แม่นพึ่งหลวงพ่อว่ะ ก็หลวงพ่อให้สติซื่อๆว่ะ แล้วบ่แม่นหลวงพ่อไปให้เจ้าของนั่นให้เองดอก
ครับ
เออนั่นแหละอธิบายเขาฟังพึ่งตัวเองโลดเด้อไผก็ดียังว่า
ปลื้มใจครับเพิ่นก็มา เห็นว่ากราบมาไหว้ อืม
นั่นแหละ
พามาพาแม่มานะ <laughs> พาไปเรื่อยเพิ่นก็รู้อยู่เพิ่นรู้หมดนั่นล่ะเพราะความเป็นแม่แต่คำเป็นลูกก็ห่วงห่วงไปห่วงมานี่ห่วงเจ้าของก็ดีที่สุด <laughs> ว่าเพิ่นนี่ผ่านโลกมาก่อนเพิ่นรู้หมดนั่นล่ะ
อืม อืม อืม
ว่าผู้ใดเป็นจั่งใด
อืม
ครับ
ก็เพิ่นมาเห็นเอง มาเห็นกิริยามารยาท
ครับ
แบบนั้นแบบนี้ มันก็สามารถเห็นเฮาเลือกได้ พระพุทธเจ้าก็ให้เฮาเลือกอยู่เด้ล่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะหน้าดีเป็นแนวใดหน้าลุ่มหน้าดอนเป็นแนวใด หน้าบุญหาเอาตัว
ครับ
เงียบเบิดแล้ว
พระอาจารย์สันเพลอยู่บ่ค่ะ
บ่แล้ว
แล้ว ครับ
<laughs> เทื่อเดียวเท่านั้นแหละแค่ตอนเช้านั่นแหละ
ครับ
แล้วก็แล้วเลย
ถ้างั้นถ้างั้นพระอาจารย์ผมจะ
เออไป
พาแม่ไปเออเออขออนุญาตถ่ายรูปกับพระอาจารย์ลง
ถ่ายก็ถ่ายมาถ่ายให้
พี่พี่ขอบคุณครับ
จ้ะ
เออ
พี่คนสวย
สติกเกอร์ก็เอานั่นถ้าจะเอาไปติดรถหรือจะเอาไป
โอ้ติดรถเหรอครับขอติดรถ
เออ
เอามา
ครับ
จักสามอันเด้อค่ะ
<coughs> นั่นนั่น
สติ๊กเกอร์
ครับได้ครับอาจารย์
จ้ะ
เออ
อุ้ยตายละค่ะ
เอารถเจ้าจักอัน
โอ้ผมขึ้นรถสองคัน
อันนั้นเอาเสื้อให้
ฮะ
เอารถ
เสื้อตู้นำแน่
ครับที่อัน
หนึ่งสองสาม
ครับครับเอาข้าวเดียวนะครับเผื่อจะได้ใส่กรอบให้แม่ติดไว้
เดี๋ยวใส่แว่นตาด้วยค่ะ ตาไม่ค่อยดี
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไป
เอาเอาเจ้าแผ่นเลย
สี่แผ่นพอแล้วพอแล้ว
เอาอีกเจ้าแผ่นเนี่ย
เอาเอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่น
ได้ได้ได้
เอาเอาอีกรถคันหนึ่ง
ติด
เอารถ
เมื่อกี้ผมเห็นไอ้ไอ้เขามีสติ๊กเกอร์ไอ้ของอะไรนะหลังเขาอะไรใช่ไหม ไอ้ของพระอาจารย์สุชาติก็ติดรถมาอยู่เห็นรถจอดอยู่
โอ้
ของเราผมก็จะไปติดรถที่พัทยาผมนี่
เออไปติดรถ
เออที่พัทยา เออ
ผมก็ไปติดพัทยาผมเนี่ยนี่
ก็บอกได้ว่าผู้ใดอยู่ทางนั้นใกล้หลวงพ่อสุชาติไปหาเพิ่นเด้อก็ยังว่า
ครับครับ
จ้ะ
ก็บอกแต่ละคนอยู่เด้ล่ะเฮาก็เว้าทาง
ครับ ครับ
เขามาเขาก็มาแบะนี่เห็น
นี้แหละ ถ้าไปอยู่พุ่นไปหาหลวงพ่อเยื่อนเด้อไปหาหลวงพ่อสุชาติเด้อ
รถ รถแวะหลายเลย
ครับครับครับ
หาหลวงพ่อประโมทเด้อเด้
เห็นรถแวะหลายเลยนี่
อืม
สาธุกราบลาพระอาจารย์ด้วยค่ะ
ต้องบอกอยู่ ไปหาผู้เพิ่นปฏิบัตินั่น
พี่พี่ถ่ายให้ให้ให้ผมอีกกับพระอาจารย์เลยครับจะไปลงเพจสโมสรพัทยา
สาธุสาธุสาธุ
เอฟ ซี ผมเห็นแต่ก่อนผมเห็นทีมฟุตบอลอยู่ครับอาจารย์
อืม
ครับ
เอามาใกล้ๆนี่มา
ไป
ครับ
ไปเลย โอ้ย
มาจัดฉากใส่มันจะงาม
จ้ะจ้ะ
รถครับ
เอา
หนึ่ง หนึ่งสอง เดี๋ยวนะคะมันกดไม่ไป หนึ่งสองสาม เอาอีกนะคะ หนึ่งสองสาม อีกทีหนึงค่ะ
ครับ ผม กลับเท่านี้ครับอาจารย์
ไป
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะค่ะ
ครับ
กับพวกเขาเรามาให้ออกอันนั้นอันนี้
โอ้พี่รู้รู้อยู่ครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่
อันถึงได้ดูๆกับมันนั่นแหละ
โอ้ยผู้นี้เนี่ยครับยัง
อืม